ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยรอบพิเศษ ของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูดศูนย์กับหก ฟันศูนย์ เจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม หกหนึ่ง หกสาม เม็ดเดียวหกเก้า ชุดสามตัว หนึ่งหกเก้า แปดศูนย์หก และเจ็ดหกแปด
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ